เรื่องเล่าเช้านี้ 6:46 น.ท่านผู้ชมครับก่อนที่รัฐบาลใหม่จะเกิดขึ้นเรื่องนโยบายเบี้ยผู้สูงอายุเป็นยังไงพี่ก็ไม่แน่ใจนะ
ค่ะ
พลังประชารัฐเขาเพิ่มด้วยนะ
ใช่ใช่ใช่ค่ะ
จำได้ใช่ไหม เพิ่มจากปัจจุบัน600ถึง 800จะเป็นพันเป็น
อืม อ่ะใช่
3,000จำได้ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ที่ลุงป้อมมานั่งตรงเนี้ย
ใช่ที่กรรมกรคุยนอกจอค่ะ
แล้วบอกกับพี่ คุณสรยุทธ์คุณนโยบายผม
อา
เบี้ยผู้สูงอายุใช่ไหม
ค่ะ
ก้าวไกลก็มี
ค่ะ
แต่ก้าวไกลเป็นฝ่ายค้านเนี่ย 3,000 ใช่ไหม
ค่ะ
ท่านผู้ชม ปัจจุบันเนี่ย600ถึง800 นี่ผมจำได้เลย
ค่ะ
สัก3 สัปดาห์ก่อนเคยเห็นข่าว กระทรวงการคลังเหมือนจะเสนอว่า จะต้องมีการทบทวนเพราะเงินจะหมดแล้ว
อืม
อาจจะพิจารณาให้เฉพาะผู้สูงอายุที่มีรายได้น้อย
ค่ะ
มีรายได้ต่ำ อาจจะต้องเข้าข่ายบัตรสวัสดิการแห่งรัฐมาก่อนหรือไม่ประการใดเนี่ยน้องไบร์ทอันนี้ไม่แน่ใจนะ ก็เห็นแต่ข่าวว่าเตรียมจะเสนอ ไม่คาดคิด ประกาศใช้แล้ว ท่านผู้ชม ประกาศเมื่อ 11 สิงหาคมที่ผ่านมาในราชกิจจานุเบกษา
แล้วก็มีผลบังคับใช้ 12 สิงหาที่ผ่านมาเลยนะคะ
วันแม่พอดีเลย
ค่ะ
ท่านผู้ชม เป็นระเบียบกระทรวงมหาดไทยว่าด้วยหลักเกณฑ์การจ่ายเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นท่านผู้ชม จำได้ใช่ไหม เอาเป็นว่าเปรียบเทียบให้เห็นเลยน้องไบรท์ ของเดิมเนี่ย ข้อเรื่องคุณสมบัติของผู้มีสิทธิ์ได้รับเงินเบี้ยยังชีพ โดยระบุคุณสมบัตินอกจากพื้นฐานก็คือสัญชาติภูมิลำเนาอายุ ยื่นคำขอ ข้อที่ 4 คุณสมบัติเขียนไว้ยังไง
ไม่เป็นผู้ได้รับสวัสดิการหรือสิทธิประโยชน์อื่นใดจากหน่วยงานรัฐรัฐวิสาหกิจหรือองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นนั่นก็คือรับเบี้ยบำนาญรับเบี้ยหวัดรับบำนาญพิเศษหรือเงินอื่นใดผู้สูงอายุที่อยู่ในสถานสงเคราะห์ของรัฐหรือองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นผู้ที่ได้รับเงินเดือนค่าตอบแทนรายได้ประจำหรือผลตอบแทนอย่างอื่นที่รัฐหรือองค์กรส่วนท้องถิ่นจัดให้เป็นประจำค่ะ
อันนี้เคยเป็นประเด็นจำได้ไหม ไอ้ที่บอกว่ารับซ้อนอ่ะ
ใช่ค่ะ
เพราะฉะนั้นคุณสมบัติเดิมที่กำหนดเอาไว้ก็คือต้องไม่เป็นกลุ่มนี้
ใช่ก็คือไม่เคยได้รับสวัสดิการหรือสิทธิประโยชน์อื่นใดจากหน่วยงานรัฐ
ยกเว้น
ยกเว้นผู้พิการและผู้ป่วยเอดส์ตามระเบียบกระทรวงมหาดไทย
ท่านผู้ชมแต่ฉบับใหม่1 2 3 วงเล็บเนี่ยเหมือนเดิมคุณสมบัตินะแต่ข้อที่ 4 มันเปลี่ยนไป
กลายเป็นว่าเป็นผู้ที่ไม่มีรายได้หรือมีรายได้ไม่เพียงพอแก่การยังชีพตามที่คณะกรรมการผู้สูงอายุแห่งชาติตามกฎหมายว่าด้วยผู้สูงอายุกำหนด
เราก็ยังไม่รู้กรรมการผู้สูงอายุแห่งชาติเขาจะกำหนดออกมาอีกทีหนึ่งต้องไป
ค่ะ
หรือเขามีกำหนดแล้วก็ไม่แน่ใจเดี๋ยววันนี้จะไปค้นดูเอ๊ะวันหยุดจะค้นได้ไหมเนี่ยท่านผู้ชมฮะ เป็นผู้มีรายได้หรือมีรายได้ไม่เพียงพอผู้ไม่มีรายได้หรือ
หรือมีรายได้ไม่เพียงพอแก่การยังชีพค่ะเป็นไปตามที่คณะกรรมการผู้สูงอายุแห่งชาติตามกฎหมายว่าด้วยผู้สูงอายุเป็นผู้กำหนดนะคะ
และอันนี้คือหมวดเรื่องคุณสมบัติหมวดหนึ่ง ขณะที่หมวด5กำหนดเอาไว้เลย การสิ้นสุดการได้รับเงินเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุ สิทธิ์ของผู้มีสิทธิ์ได้รับเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุตามระเบียบสิ้นสุดลงในกรณีตาย ขาดคุณสมบัติตามข้อ 6 ก็แปลว่า ถ้าไม่เข้าเกณฑ์นี้ พ้นเลย
ก็ไม่ได้
ก็ไม่ได้แล้วท่านผู้ชมฮะ
ค่ะ
ขณะเดียวกัน มันก็ยังมีบทเฉพาะกาลที่ผมต้องอ่านละเอียดสักนิดหนึ่งอ๋อมีบทเฉพาะกาล
ค่ะ
บรรดาผู้สูงอายุที่ได้ขึ้นทะเบียนและรับเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุจากองค์กรท้องถิ่นอยู่ก่อนวันที่ระเบียบนี้ใช้บังคับ ให้ยังมีสิทธิ์รับเงินเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุ ส่วนท้องถิ่นต่อไป แปลว่าอะไร
ค่ะ
ก็แปลว่าเอ้า ถ้าได้รับอยู่ในปัจจุบัน
ค่ะ
หรือก่อนหน้าประกาศ
ก็รับต่อไป
ถึงแม้คุณจะไม่ใช่ผู้ที่ไม่มีรายได้หรือมีรายได้
ไม่เพียงพอ
ไม่เพียงพอ คุณจะได้สิทธิ์นั้นต่อไป
ค่ะ
ตามบทเฉพาะกาล จนกว่าคุณจะเสียชีวิต
ค่ะ
แต่คนใหม่
ค่ะ
เพิ่งจะ60ใครใกล้จะ60ท่านเดิมเนี่ยได้เป็นการทั่วไปใครก็ได้
ใช่
แต่ต่อไปนี้ คนที่ใกล้จะ60ใกล้จะแชร์ยึดเดือนลงไป
จะต้องเป็นเฉพาะคนที่ไม่มีรายได้หรือมีรายได้ไม่เพียงพอแก่การยังชีพตามเกณฑ์ที่เดี๋ยวจะออกมานะคะ
ติดใจอยู่นิดเดียวทำไมทำกันเงียบๆใช่ไหม
นั่นสิคะค่ะ
เอาแต่เราบอกนะว่าคนที่ได้อยู่ก็จะไม่ตัดนะ
ใช่คนที่ได้อยู่ก็คือได้ต่อไปอะค่ะ
ผมดูให้ว่าบทเฉพาะกาลเขียนเอาไว้แบบนี้จริงๆท่านผู้ชมน้องไบรท์อ่านให้ดูอีกทีหนึ่ง
ค่ะ ค่ะ
บทเฉพาะกาลเนี่ยพี่ต้องอ่านละเอียดสักหน่อยข้อ17เนี่ย
บทเฉพาะกาลข้อ 17 เขียนเอาไว้ว่าบรรดาผู้สูงอายุที่ได้ขึ้นทะเบียนและรับเงินเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุจากองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นอยู่ก่อนวันที่ระเบียบนี้จะใช้บังคับให้ยังมีสิทธิ์รับเงินเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุจากองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นนั้นต่อไป
นี่เห็นไหม ข้อ18บทเฉพาะกาลยังบอกก็แปลว่ายังไม่ได้กำหนดน้องไบรท์
และในระหว่างที่คณะกรรมการผู้สูงอายุแห่งชาติตามกฎหมายว่าด้วยผู้สูงอายุยังไม่ได้มีการกำหนดคุณสมบัติของผู้มีสิทธิ์รับเงินเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุตามข้อ 6 วงเล็บ 4 อย่างที่เราบอกไปให้องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นใช้คุณสมบัติตามระเบียบของกระทรวงมหาดไทยค่ะ
เดิมไปก่อน
ใช้อันนั้นไปพลางก่อน
นี่
ก็คือใช้อันเดิมไปพลางๆก่อน
เดี๋ยวต้องติดตามดูเขาจะใช้เกณฑ์รายได้เท่าไหร่นะ ที่บอกไม่เพียงพอเนี่ยน้องไบร์ท
ไม่เพียงพอแก่การยังชีพเนี่ย
เอาแต่เดี๋ยวมีรัฐบาลใหม่เนี่ย
ค่ะ
ไอ้ตรงนี้จะยังไง
ค่ะ
เดิมเนี่ยกระทรวงการคลังบอก แต่ตอนนี้กระทรวงมหาดไทยในฐานะดูแลองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นออกประกาศเป็นระเบียบออกมา
ค่ะ
มีผลไปแล้ว คนที่อายุใกล้จะ60ท่านก็ต้องลุ้นกันต่อไป ว่าท่านจะเข้าข่าย เป็นคนจน ที่จะได้รับสิทธิ์เบี้ยยังชีพผู้สูงอายุหรือไม่
ค่ะ
ไม่เป็นการทั่วไปอีกแล้วนะครับท่านผู้ชมฮะ เราตามกันต่อไป